อ่ะมาคราวนี้เรามาขึ้นเนื้อหาตรีโกณมิติของม ห้า จริงๆนะคะ เนื้อหาตรีโกณมิติของม ห้า จริงๆที่เราจะเรียนทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวกับวงกลมหนึ่งหน่วยค่ะ วงกลมหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยคืออะไร เราเรียนไปตอนม สี่ แล้วเราเรียนวง วงกลมแล้วถูกไหมคะ วงกลมมันจะมีจุดศูนย์กลางใช่ไหมอันนี้ที่เราเรียนคือจุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์นะคะหนึ่งหน่วยก็คือรัศมีตรงนี้ค่ะ r ตรงนี้ค่ะ เท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะ แค่นี้เลยวงกลมหนึ่งหน่วยก็คือวงกลมที่มีรัศมีเป็นเป็นหนึ่งนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราเทียบอะไรก็ตามเวลาเราดูในวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยรัศมีเป็นหนึ่งเสมอนะ หมายความว่าไงคะ หมายความว่าพี่รู้จักพิกัดนี้แน่ๆนะคะ พิกัดนี้เป็นเท่าไหร่ x เป็นหนึ่ง y เป็น y เป็นศูนย์นั่นเองนะคะ เพราะตรงนี้มันก็คือความยาวรัศมีเนาะอ่ะพิกัดเนี้ยพิกัดตรงนี้ x เป็นศูนย์ใช่ไหม y เป็นหนึ่งนะคะ พิกัดตรงนี้คือ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์นะคะ ส่วนด้านล่างก็คือ x เป็นศูนย์ y เป็นลบหนึ่งนั่นเองค่ะอ่ะ แล้วตรีโกณมิติเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับวงกลมหนึ่งหน่วยอ่ะอย่างแรกนะที่มันเกี่ยวข้องนะคะ เราเคยเรียนตรีโกณมิติกับรูปสามเหลี่ยมไปแล้วเนาะอ่ะหน้าตาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวในวงกลมหนึ่งหน่วยมันทำได้คล้ายๆกันเลย เดี๋ยวมันวาดออกมาคล้ายๆรูปสามเหลี่ยมอันนี้เลยอ่ะ วาดยังไง อย่างแรกนะคะ เราจะดูเกี่ยวกับค่าของ sin กับ cos เท่านั้นนะคะ ที่ดูในวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะ ดูค่า sin กับ cos นะคะ แล้ววิธีการดูคือ sin คือแกน y ค่ะ อ่า sin x อ่าเอาเป็น sin a แล้วกันเนาะ sin a เป็นอย่างนี้ค่ะ ส่วน cos ค่ะ cos คือแกน x ค่ะทำไมอย่างนี้นะ sin คือแกน y cos คือแกน x นะคะ ในเวลาที่เราดูวงกลมหนึ่งหน่วยนะอ่ะแล้ววัดมุมยังไงคะ วัดมุมอย่างนี้ค่ะ มุมนะคะจะเริ่มจากแกนนี้เสมอ ก็คือแกน x ที่เป็นบวก แล้ววิธีการดูมุมคือดูแบบทวนเข็มอย่างนี้ค่ะ อย่างเช่น ถ้าพี่ต้องการวาดรูปให้ได้อันนี้เหมือนกันก็คือมุม A ใช่ไหมแสดงว่ากวาดไปจากตรงเนี้ยเป็นระยะ A เหมือนกันค่ะ ปึ๊บ โดยที่ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็น A นะคะ อย่างนี้ เสร็จแล้วพอลากไปค่ะ ลากไปชนไปชนที่วงกลมหนึ่งหน่วยค่ะ พอไปชนตรงนี้ปุ๊บอะทุกครั้งอะเวลาไปชนอะเรามีพิกัด x y ถูกไหมจริงปะ จริง เพราะว่าจุดบนวงกลมถูกไหมคะ เรามีจุด x กับจุด y ค่ะ ก็แสดงว่าเรามีพิกัด x y แต่ x เราเป็นอะไร x เราเป็น cos ค่ะ แสดงว่าพิกัด x เนี่ยคือ cos a ค่ะ y เราเป็นอะไร y เราเป็น sin พิกัด y ก็คือ sin a นั่นเองค่ะ แค่นี้เลย แล้วหายังไงล่ะพี่ มันก็จะสะท้อนลงมาตรงนี้ถูกไหม อันนี้เนาะ อันนี้ก็คือ cos นะคะ แล้วก็ไปตรงนี้ อันนี้ก็คือแกน y ก็คือค่าค่า sin นั่นเองค่ะ ก็มันก็คือการบอกว่าที่มุมที่มุม A เนี่ย เวลาเราวาดมุมจากแกนนี้นะ ไปแบบทวนเข็มเป็นขนาด A เนี่ย ตรงนั้นน่ะพิกัดบนวงกลมหนึ่งหน่วยอะ x y เป็นอะไรอะถ้าได้ x y x y มาว่าเป็นเท่าไหร่ปุ๊บ จะได้ว่าค่า x คือค่า cos ค่า y คือค่า sin แค่นั้นเลยค่ะ เห็นปะ สมมุตินะ สมมุติ สมมุติว่าอันนี้มันปึ๊บไปสัก สี่สิบห้า องศาแล้วกันเนาะอันอันที่เรารู้จักนะคะฟึบตรงนี้เป็น สี่สิบห้า องศานะคะ พอไป สี่สิบห้า องศาปุ๊บคราวนี้แอบนิดนึง เรารู้ sin cos ของ สี่สิบห้า องศาไหมรู้นะคะ รู้ก็คืออะไรคะ sin cos ของ สี่สิบห้า องศาคือ cos สี่สิบห้า เท่ากับอะไรคะ สี่สิบห้า เท่ากับ root สองส่วนสองนะคะ sin สี่สิบห้า เท่ากันถูกไหม sin สี่สิบห้า ก็คือ root สองส่วนสองเหมือนกันนะคะ แสดงว่าพิกัดตรงนี้ค่า x คือ root สองส่วนสองค่ะ ค่า y ก็คือ root สองส่วนสองค่ะ อ้าวพี่แล้วมันสอดคล้องกับวงกลมหนึ่งหน่วยไหมอ่ะเดี๋ยวดูนะมันจะสอดคล้องเสมอนะคะ ถามว่าตอนนี้มันเหมือนเอาความรู้เก่ามาใส่วงกลมใช่ไหมคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเดี๋ยวตอนที่เราเรียนหลังจากเนี้ยเราจะใช้แค่วงกลมเนี่ยยึดเป็นหลักเลยนะคะ อันนี้คือให้เราเข้าใจก่อนว่าค่า cos คือ x ค่า y คือ sin นั่นเองโอเคปะแกน x เนี่ยคือ cos นะคะ พิกัด y เนี่ยคือ sin นะคะอ่ะคราวนี้ถ้ามันจริงมันเป็นจุดบนวงกลมหนึ่งหน่วยจริง มันต้องเกิดอะไรขึ้น มันต้องสอดคล้องสมการอะไรคะ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งกำลังสองถูกไหมคะ คือเท่ากับ r กำลังสองเนาะ ดูวงกลมนะคะ วงกลมคือ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ r กำลังสองคราวนี้จุดศูนย์กลางที่เราดูอยู่คือศูนย์ ศูนย์เพราะฉะนั้นมันเลยได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง r ของเราคือหนึ่งนะคะ วงกลมหนึ่งหน่วย r คือหนึ่งมันก็เลยเป็นเนี่ย อันนี้คือสมการของเส้นวงกลมของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าจุดนี้มันอยู่บนวงกลมจริง มันแทนลงไปแล้วต้องต้องเท่ากับหนึ่งถูกไหมคะอ่ะลองดู root สองกำลังสองได้สองนะคะสองกำลังสองได้สี่แล้วก็เป็นสองส่วนสี่เหมือนกันเท่ากับเท่าไหร่คะสองเบิกสองได้สี่นะคะสี่ส่วนสี่เท่ากับหนึ่งจริงไหมจริงเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นค่าตรีโกณทั้งหมดนะ มันจะเกี่ยวข้องกับวงกลมหนึ่งหน่วยทั้งหมดเลย คราวนี้อ่ะแล้วถามว่าพี่อันนี้มันก็ความรู้เก่าที่เราก็ใช้นิ้วก็ได้ถูกไหมแต่มันมีอันที่ไม่ได้มีอันที่ไม่ได้ตรงไหนคะเวลาที่เราทำกับรูปสามเหลี่ยมอะจำได้ไหมเวลาที่เราดูดูรูปสามเหลี่ยมนะคะ มุมที่เราดูมากสุดยังไงมันก็น้อยกว่า น้อยกว่า เก้าสิบ องศาค่ะ แต่ตรีโกณไม่ใช่นะคะ เมื่อกี้เราเพิ่งบอกว่าเราวัดอย่างนี้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันไปหยุดตรงไหนก็ได้ อย่างเช่น ถ้าพี่ต้องการมุมไปอย่างนี้ อ่า มุมไปอย่างนี้ สมมติว่ามุมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ เวลาเราวาดเส้นมันก็ต้องวาดเส้นอย่างนี้ถูกไหมคะ จุด sin cos cos sin มันอยู่ตรงไหน ก็อยู่อยู่พิกัดตรงนี้นะ อ่า อยู่พิกัดตรงนี้หา x หา y ออกมาปุ๊บก็จะได้เลยว่าค่า cos ก็คือค่า x ค่า sin ก็คือค่า y นะคะ เลขคร่าวๆ เลขเรายังไม่รู้ แต่เรารู้คร่าวๆแล้ว ถ้ามันอยู่อันนี้เราเรียกว่าจตุภาคที่สองเนาะ ค่า x เป็นไง ค่า x ติด ค่า x ติดลบค่ะ เห็นไหม มันอยู่ฝั่งที่ x เป็นลบ เห็นไหมคะ แสดงว่าอยู่ตรงนี้ได้ x ติดลบเนี่ย เรารู้มาคร่าวๆแล้วอันนึงนะ เดี๋ยวมันจะมีวิธีการหาเพิ่มขึ้นนะคะ แต่อันนี้เป็นอันที่เราต้องรู้ไว้ว่าวงกลมหนึ่งหน่วยเป็นอย่างนี้ อ่ะ คราวนี้ดูจากรูปนี้นะคะ จุดหลักที่เราต้องรู้คือ ถ้าพิกัดนี้คือพิกัดที่องศาเป็นเท่าไหร่คะ พิกัดนี้นะ องศาเป็นศูนย์องศาเพราะอะไร เพราะเรานับจากแกนนี้แล้วค่อยๆตีวงขึ้นใช่ปะถ้าการที่เราไม่ตีวงขึ้นเลย มันก็คือศูนย์นั่นเอง โอเคปะศูนย์องศาได้ได้อะไรคะ cos เป็นอะไรคะ cos คือ cos ศูนย์องศาเท่ากับ cos คือ x x เป็นหนึ่งเห็นไหม sin ศูนย์องศาเท่ากับ sin คือ y พิกัด y เป็นเป็นศูนย์ค่ะ ใส่ศูนย์ค่ะอ่ะ แล้วอันนี้เรารู้อะไรคะ อันนี้มาตั้งฉากถูกไหมคะ ตั้งฉากแสดงว่ากี่องศา เก้าสิบ องศาค่ะเนี่ยตรงนี้มาตรงนี้เป็น เก้าสิบ องศา พิกัดคือตรงนี้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราได้ว่า sin ค่ะ sin เก้าสิบ องศาเท่ากับอะไร sin ดู x หรือ y sin คือดูค่าค่า y ค่ะ ค่า y เป็นค่า y เป็นหนึ่งค่ะ แล้วก็ cos ค่ะ cos ดูค่าอะไร cos ดูค่า x ค่ะ ค่า x เป็นศูนย์ค่ะ เห็นไหมอันนี้คืออันที่ต้องรู้จักอันแรกๆเลยนะ อ่ะ ต่อมาค่ะ มีอีกจุดหนึ่งที่เราเห็นจุดนี้ค่ะ จุดนี้มันตีวงมาเท่าไหร่คะ ฟืบมาอย่างนี้นะคะ แล้วพอเราลากปุ๊บมันจะกลายเป็นเส้นตรง เส้นตรงคือหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ตรงนี้ทำให้เรารู้ว่า cos หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเท่ากับเท่าไหร่คะ cos คือ x x เป็น x เป็นลบหนึ่งค่ะ sin ค่ะ sin หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ sin คือ y y เป็นศูนย์นั่นเองค่ะนะอันนี้คือเบื้องต้นนะคะอ่ะให้อีกหนึ่งจุดหนึ่งจุดอ่ะจริงๆให้อีกสองจุดเลยค่ะ จุดนี้ก่อนปึ๊บจุดนี้นะ จุดนี้มาถึงตรงนี้มันเป็นเท่าไหร่คะ อุ้ยจะรู้ได้ไงล่ะพี่ เรารู้แล้วนี่เส้นสีน้ำเงินของเรามันแปดร้อยแปดสิบถูกไหม แล้วตรงนี้มาตรงนี้บวกอีก ขยับมาอีกเก้าสิบองศาไงมุมฉากหนึ่งร้อยแปดสิบบวกเก้าสิบองศาเป็นสองร้อยเจ็ดสิบองศานะคะสองร้อยเจ็ดสิบองศาได้ค่าไซน์เท่ากับไซน์สองเจ็ดศูนย์เท่ากับเท่าไหร่คะไซน์คือ y เป็นลบหนึ่งนะคะ cos คือ cos คือ x ค่ะ cos คือ x cos สองร้อยเจ็ดสิบองศานะคะ ถ้า cos คือ x เป็นเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมอันนี้คือแบบเบื้องต้นนะคะคร่าวๆนะคะ แล้วถามว่าเฮ้ยพี่ แล้วถ้าหนูวงอย่างนี้เลยอะแล้วกลับมาตรงนี้อีกรอบนึงได้ไหมได้ค่ะ ถ้าเราครบเป็นวงกลมพอดีมันคือเท่าไหร่สามร้อยหกสิบองศาสามร้อยหกสิบองศามันมาแปะที่จุดเดียวกันกับศูนย์เลย แสดงว่าค่า sin cos สามร้อยหกสิบองศามันก็เท่ากับเท่ากับศูนย์นะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีมากกว่านั้นอีกก็คือเราจะวนกี่รอบก็ได้นะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวมันจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับมุม ตัวนี้ขั้นแรกที่เราต้องรู้เกี่ยวกับวงกลมหนึ่งหน่วยคืออ่ะขอสรุปเลย รู้อะไรคะ รู้ว่าวงกลมหนึ่งหน่วยจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ศูนย์รัศมีเป็นเป็นหนึ่งนะคะ แล้วมันสัมพันธ์กับตรีโกณยังไงคะ แกน y คือค่า sin แกน x คือค่า cos แล้ววิธีการวัดมุมวัดจากวัดจากแกน x ที่เป็นบวกแกนนี้นะ แล้วตีมุมทวนทวนทวนเข็มขึ้นไปนะคะ อันนั้นคือวิธีการวัดมุมนะคะ อย่างเช่นถ้าเขาบอกว่าอยากได้ cos หกสิบ องศา แสดงว่าเราต้องวัดจากแกนนี้ขึ้นไปกี่องศา หกสิบ องศานั่นเอง ถ้าอยากได้ cos หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาวัดไงคะ ก็ต้องวัดจากแกนนี้ไป ห หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา โอเคไหม เริ่มจากแกนนี้เสมอนะคะ ในการวัดมุมของวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะอ่ะอีกอันนึงที่ต้องรู้คือ อันนี้เป็นการสรุปเนาะอ่ามุมเราวัดทวนเข็มนะคะหนึ่งรอบวงกลมอ่ะเมื่อกี้ลืมบอกนิดนึงก็คือหนึ่งรอบวงกลมเนี่ยเราหมุนแบบเนี้ยคือสามร้อยหกสิบองศานะคะแต่ว่ามันมีอีกอันนึงที่เรารู้ค่ะเรารู้อะไรคะเวลามีวงกลมเรารู้จักเส้นรอบวงเส้นรอบวงหาหายังไงคะเส้นรอบวงคือสองพาย r ถูกไหมสองพาย r อย่างนี้แต่ r เราวงกลมหนึ่งหน่วย r เราเป็นเลขเลขหนึ่งแสดงว่าเส้นรอบวงของเราอันเนี้ยคือสองพายนั่นเองแสดงว่าเวลาเราพูดถึงสองพายก็คือหนึ่งรอบพอดีอย่างนี้นะคะเดี๋ยวมันจะมีการเรียกมุมเป็นสองแบบค่ะคือองศาที่เรารู้จักอยู่แล้วกับเรเดียนเรเดียนมาจากอะไรเรเดียนมันมาจากส่วนโค้งค่ะอย่างเช่นเวลาเขาบอกว่าสองพายอ่ะสมมติว่าเป็นแค่นี้แล้วกันเนาะปึ๊บอันเนี้ยมันเป็นมุม A ถูกไหมแต่ว่ามุม A เนี่ยมันรับส่วนโค้งตรงนี้ค่ะส่วนโค้งของวงกลมนะคะไอ้ตรงเวลาเรียกเป็นส่วนโค้งแล้วเราไม่เรียกเป็นองศาเนี่ยแบบนี้เราจะเรียกว่าเรเดียนค่ะอย่างเช่นอาสมมติว่าเป็นสี่สิบห้าองศาแล้วกันนะคะเป็นเลขที่เรารู้จักเนาะสี่สิบห้าองศาอยากรู้สี่สิบห้าองศาคือกี่เรเดียนอ่าหายังไงเราก็ต้องรู้ว่าเก้าสิบองศาตรงนี้มันกี่เรเดียนคะอาจนึกไม่ออกไม่เป็นไรค่อยๆเทียบค่ะเดี๋ยวมันจะมีสอนวิธีการเปลี่ยนอีกรอบนึงนะคะแต่อันนี้เอาให้เห็นชัดๆกันก่อนปึ๊บหนึ่งรอบมันคือเส้นรอบวงหนึ่งวงถูกไหมเส้นรอบวงหนึ่งวงคือสองพาย r r เราเป็นหนึ่งได้เป็นสองพายนั่นเองคราวนี้ถ้าเอาแค่ครึ่งวงแค่ครึ่งวงก็คือแค่นี้มันก็หารครึ่งถูกไหมคะก็เหลือเท่าไหร่เหลือพายเดียวค่ะอ่าเหลือพายเดียวถ้าเอาเก้าสิบองศาเก้าสิบองศาก็คือตัดครึ่งมาอีกถูกไหมตัดครึ่งมาก็จะกลายเป็นพายส่วนสองนั่นเองค่ะเนี่ยหารพายส่วนสองไปสี่สิบองศาสี่สิบห้าองศาสี่สิบห้าองศาเกิดจากเก้าสิบหารสองก็เอาพายส่วนสองมาหารสองได้เป็นได้เป็นพายส่วนสี่ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงมุมนะคะมุมสี่สิบห้าองศาเนี่ยสี่สิบห้าองศาเนี่ยมันจะเหมือนกับพูดถึงพายส่วนสี่เรเดียนค่ะก็คือรองรับส่วนโค้งขนาดพายส่วนสี่นั่นเองเนาะอ่ะอันนั้นเรารู้แล้วคราวนี้มีตัวหนึ่งค่ะที่เราแอบใช้ไปแล้วแต่ตรงนี้จำเป็นมากแล้วสำคัญมากคือด้วยความที่เป็นวงกลมหนึ่งหน่วยวงกลมหนึ่งหน่วยสมการคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งกำลังสองถูกไหมหรือเท่ากับหนึ่งนั่นเองเพราะหนึ่งกำลังสองได้ได้หนึ่งนะคะเรารู้ว่าแกน x หรือว่าค่า x ของเรามันคือค่าค่า cos ค่ะค่า y ของเราคือค่าค่า sin ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่ามุมไหนก็ตามนะคะเราจะได้ว่า cos a ยกกำลังสองเท่ากับ sin a ยกกำลังสองอ่ะ cos a ยกกำลังสองบวก sin a กำลังสองเท่ากับหนึ่งนั่นเองเป็นการแทนลงไปในวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะแล้วมีเสริมนิดนึงก็คือวิธีการเขียนเลขยกกำลังของ cos กับ sin ค่ะเราไม่จำเป็นต้องเขียนแบบนี้นะเราสามารถเขียนได้อีกแบบนึงคือ cos กำลังสอง a ก็คือไม่ใส่วงเล็บแต่เอากำลังสองมาไว้ที่ cos เอามุมไปไว้ข้างหลังนะคะ บวกด้วย sin กำลังสอง a เท่ากับหนึ่งอันนี้คือคือสิ่งเดียวกันเนาะเขียนแบบไหนก็ได้นะคะสองบรรทัดนี้นะคะคือคือสิ่งเดียวกันนั่นเอง อันนี้คราวนี้เราก็จะรู้ที่มาหนึ่งอันแล้วว่า cos กำลังสอง a บวกกับบวก sin กำลังสอง a เท่ากับหนึ่งเสมอ เพราะว่ามันอยู่บนเส้นรอบวงของวงกลมหนึ่งหน่วยนั่นเองนะคะ โอเคไหม อันนี้คือพื้นฐานแรกที่เราต้องเตรียมนะ อย่าลืมกลับไปท่องให้ดีว่า sin คือแกน y cos คือแกน x นะคะ เวลาเริ่มนับมุมเริ่มจากแกน x เป็นบวกแล้ว แล้วนับมุมแบบทวนเข็มขึ้นไปเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูเรื่องต่อไปกัน บ๊ายบาย